Harley Davidson Nighster เก้าเจ็ดห้า นะครับ รถคันนี้เป็นรถมือเดียววิ่ง สามพันหกร้อย ไมล์เท่านั้น ปี ยี่สิบสาม ด้วยนะครับ มาดูกันนะครับ มากับสีดำ Vivid Black นะครับ ใครหา Nightster อยู่ต้องจัดนะครับ ชุดโม่งหน้าพร้อมชิล TWM นะครับ นี่ เป็นไอเป็นล้อแม็กนะครับของ Nightster นะ ใหม่ๆ กัดหม้อน้ำมาดูกันนิดนึง ตรงนี้ใหม่ๆ ใสๆ นี่รถระดับวิ่ง สามพัน ไมล์ต้องอย่างนี้นะครับ ใหม่ทุกจุดนกน็อตไม่มีขยับนะครับ สวยเนียนกริบเลย ได้เป็นแฮนด์ยกด้วยนะครับ ไปดูเครื่องอีกฝั่งหนึ่งกันไล่จากสายพานมาเลยนะครับ นี่ครบๆ ใหม่ๆ ใสๆน็อตเดิมทุกจุดสวยมาก เดี๋ยวผมเข้าให้ดูหน่อยแฮนด์ยกเป็นยังไงนี่ ประมาณนี้นะครับขับขี่สะดวกสบายนะครับ อ่ะ ดูเลขไมล์กันหน่อย สักครู่นะครับ เลขไมล์ สามพันหกร้อย ไมล์นะครับ มาฟังเสียงกันหน่อย โอเค เราเจ้าคันนี้นะครับ เราเปิดไว้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถูกใจรีบๆจับจองได้เลยนะครับ สวัสดีครับ